ดีตายอ่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกวางได้มาลงพื้นที่นะของหมู่เจ็ดตำบลท่าเรือนะคะวันนี้
เดี๋ยวลูกเมียก็ตั้งให้ทำไม่เตาพีเลย
เรามา
ลูกคนนี้ตัวเปิดเมียกิน
เยี่ยมกลุ่มกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาพัฒนาบทบาทสตรีไป
ไอ้พ่อไปดีเล่นมือเลยไปพ่อทุกวันเราเนี่ย
เมื่อ เดือนกันยานะคะ 2567 นี้นะคะ
บอกมั่วเดือนไปแต่งลูกบางควาย โล
ค่ะประธานกลุ่มก่อนค่ะ
เดี๋ยวกัน
ไม่ใช่ค่ะ
นางสาวสุจิตช่วยกับค่ะ ที่ได้เงินทุนของตรงกลุ่มบทบาทบทบาทสตรีค่ะ
ค่ะ
มาลงทุนในร้านค้าค่ะ
ค่ะ
ก็
ก็อ่าพี่สาวได้อ่าที่ได้เงินไปได้ซื้ออะไรไปบ้างแล้วคะพาไปดู
คุยด้วยวันนี้มันใจเออ
มี
หน่อย
เออเนี่ยคุยเธอเบอร์อีกอย่างแม่มเธอไงไปตั้งแต่
อ่าปุ๋ยนะคะแต่ปุ๋ยเราซื้อมาขายไป
อ๋อแสดงว่าซื้อมาแล้วแล้วก็ส่งออกก็ไม่ได้ตกค้าง
เออเก้าเก้า เก้าหก
ไม่ไม่ค่ะค่ะ
อยู่ที่ร้านเลย
แล้วก็มีข้าวสารแล้วก็มีน้ำ
อ่า ข้าวสาร อืม
แล้วก็ของใช้
น้ำพวกนี้นะ อืม
เนี่ยค่ะเป็นเป็นพวกของใช้
เออ
ครับ
เครื่องอุปโภคบริโภคค่ะ
อืมแล้วมีออเดอร์อย่างอื่นอีกคะที่ว่าอ่าชาวบ้านเขาออเดอร์มา
ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยค่ะเนี้ยค่ะ
ปุ๋ยแล้วเราให้เครดิตยังไงกับอ่าคนที่มามาซื้อคะว่า หมายถึงว่าเราซื้อให้มาก่อน แล้วจ่ายเขาจ่ายตอนไหน
ประมาณสิบห้าวัน
อ่าแสดงว่าทางร้านซื้อให้ก่อนแล้วก็อีกสิบห้าวันเวลาตัดตัดอ่าแทงปาล์มนะคะแล้วก็ค่อยมาจ่ายค่าปุ๋ย
ได้
อ่าผ่อนจ่ายได้นะคะร้านร้านนี้สามารถผ่อนจ่ายได้คุยกันได้ นี่คือไม่ไม่ได้เตรียมกันมานะคะ ก็มาลูกค้ามาก็คือซึ่งส่วนใหญ่เสืออะไรไปคะ
ก็เด็กจะมาซื้อขนมแล้วก็เป็นพวกกับข้าวอะค่ะแล้วก็ของใช้ในบ้านในครัว
อ่า กับข้าว อืม แสดงว่าคือในหมู่บ้านนี้ร้านนี้จะเป็นร้านใหญ่ใช่ไหมคะซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็คือมาอุดหนุนร้านนี้ค่ะ
ข้าวสารของในบ้านในครัว
อ๋อข้าวสาร เหมือนเซเว่นเลยนี่โอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้คะก็งวดแรกพี่สาวได้ชำระไปแล้วใช่ไหมคะ งวดสองนี้เตรียมเงินหรือยังคะเตรียมอ่า
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
แสดงว่างวดสองก็ไม่มีปัญหาค่ะจ่ายครบแน่นอนค่ะ อ่ากองทุนนี้ดีดีมากดีไหมคะ
มากค่ะ ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
กับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ค่ะ
ก็ทำให้มีเงินหมุนเวียนของในร้านนะคะเพราะว่าคือถ้าทำจริงทำ
ใช่ค่ะ มันต้องใช้ทุนเยอะค่ะ
ทำอ่า ถ้าสำหรับคนที่ทำจริงคือกองทุนพัฒนาบทสตรีนี่คือเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มมากค่ะ